อุปนิสัยของคนเกิดปีจอ หรือปีสุนัข ธาตุกำเนิดคือธาตุดิน คนเกิดปีจอ ปีสุนัข คือผู้ที่เกิดในปีพศ สองสี่หกห้า สองสี่เจ็ดเจ็ด สองสี่แปดเก้า สองห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหนึ่งสาม สองห้าสองห้า สองห้าสามเจ็ด สองห้าสี่เก้า สองห้าหกหนึ่ง อุปนิสัยของคนเกิดปีจอ คุณเป็นคนดีที่น่าคบ ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ให้ความเห็นอกเห็นใจเวลามีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณจริงใจ และรับไม่ได้กับความอยุติธรรม คุณจึงต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยไม่คำนึงถึงอันตราย มีวิจารณญาณในการแยกแยะข่าวสารได้ดี ประเภทข่าวโคมลอย คลิปตัดต่อไม่ได้แอมคุณหรอก ขอโทษ คุณยังเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ดี นิสัยที่เป็นเนื้อแท้ของคุณคือขี้หงุดหงิด ร้อนที่ และชอบเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ต้องระวังจุดอ่อนเหล่านี้ไว้ให้ดี คุณจะเพลิดเพลินเจริญใจเสมอเมื่ออยู่ในถิ่นของคุณ ที่ไม่มีใครกล้ามาแหยม แต่เผลอนิดเดียวก็ออกไปเที่ยวเสาะแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ โดยไม่อีนังขังขอบว่าจะมีภัยกับตัวหรือเปล่า คุณอยากได้แบ็คดีๆ ที่ช่วยให้คุณผจญภัยได้อย่างมั่นใจสุดๆ แหม มีแล้วมันมั่นใจเสียนี่กระไร กับเพื่อนฝูง คุณเป็นคู่หูผู้ซื่อสัตย์จริงใจ และไม่หักหลังคนที่อุตส่าห์เชื่อใจ แล้วกับแฟนล่ะ คุณพร้อมทำทุกอย่าง โดยเฉพาะเมื่อพบกับปัญหาร้ายแรง คุณก็ควบคุมตัวเองได้ดี ไม่เคยแสดงความขี้ขลาดตาขาว เมื่อต้องยืนเคียงเคียงข้างคนที่คุณรัก ส่วนเรื่องการเงินนั้น คุณไม่ค่อยใฝ่สูง ที่ขยันเก็บออมไว้มากๆ ก็เพื่อคนในครอบครัวนั่นแหละ ตัวคุณเองกินง่ายอยู่ง่าย ใช้จ่ายพอประมาณอยู่แล้ว นักกษัตริย์ปีจอ เป็นธาตุดิน อวัยวะที่ควรใส่ใจเป็นพิเศษคือ ม้าม ตับอ่อน ปาก และกล้ามเนื้อ ธาตุของคุณจะแข็งแรงดีหากได้กินอาหารที่มีรสหวานในปริมาณพอเหมาะ สุนัขพิทักษ์วัด สำหรับผู้ที่เกิดพศ สองสี่ห้าสาม และพศสองห้าหนึ่งสาม สุนัขพิทักษ์อารามศักดิ์สิทธิ์ หากมีใครบังอาจมาก่อกรรมต่อสถานที่แห่งนี้ ภารกิจของมันคือ การป้องกันความศรัทธาด้วยชีวิต คุณไม่ชอบงานพิธีรีตอง การเข้าสังคมมากๆ ทำให้คุณเครียด ชีวิตคุณดูเผินๆก็เหมือนจะอยู่ดีมีความสุข แต่ก็เสี่ยงต่อหายนะครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ตลอดเวลา ความหายนะนี้มาจากตัวคุณเอง เพราะคุณกล้าพูด ไม่กลัวใคร โดยเฉพาะเมื่อมีใครมาดูหมิ่นแนวคิด หรือบุคคลที่คุณให้ความเคารพศรัทธา คุณมักพาตัวเองเข้าไปสู่ปัญหาอย่างถลำลึก จนถอนตัวได้ลำบาก เรียกได้ว่าปัญหานี้เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่ทำให้ความคิดคุณโตเร็วขึ้นเป็นอีกสิบปี ในด้านการเงิน สุนัขพิทักษ์วัดควรใช้ชีวิตอย่างคิดหน้าคิดหลังและเป็นผู้ใหญ่ เพราะอะไรก็พร้อมจะพลิกผันได้ในชีวิตของคุณ ต้องระวังไว้ให้ดี โดยเฉพาะกับคนที่ท่าทางเงียบๆหงิมๆ ตามใจคุณไปหมด คนคนนี้อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้คุณในวันข้างหน้า สุนัขบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดพศ สองสี่หกห้า และพศสองห้าสองห้า คุณครองใจไว้ในความดี มีเมตตาเป็นที่ตั้ง ตอนต้นชีวิตหลายคนอาจเกิดมายากจน แต่ฟ้าเบื้องบนก็จะประทานรางวัลเพื่อเป็นผลแห่งความดีในภายหลัง คุณควบคุมตัวเองได้ดี ไม่ชอบปล่อยให้เรื่องเล็กๆบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณเป็นคนมีปัญญา คุณใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง จึงไม่ค่อยฟูมฟายในยามก้าวเท้าพลาดล้มลง สังคมที่ทำงานเขามองคุณเป็นคนดี ตั้งใจทำงาน ฝากผีฝากไข้ไว้ได้ สมควรที่จะได้ดีมีตำแหน่ง แล้วคุณก็จะได้จริงๆด้วย เรื่องการเงิน ใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรทั้งเจ็ดมารวมกัน คุณดีใจเมื่อได้ช่วยคนที่ประสบปัญหา และได้เจียดเงินที่ไม่ค่อยพอใช้ไปช่วยเขา แต่ดวงของคุณนั้น ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งตระหนี่ไว้ยิ่งไม่มี พอคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่เคยช่วยไว้จะกลับมาตอบแทน คุณจะได้พักวางมือจากภาระงานหนัก และได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสบายกับเขาเสียที สุนัขเฝ้ายาม เกิดระหว่างพศ สองสี่เจ็ดเจ็ด และพศสองห้าสามเจ็ด คนปีจอมักจะมีบุคลิกเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือตัดสินใจอะไรลงไปด้วยความระแวงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย แต่สุนัขเฝ้ายามอย่างคุณ มีสติดีกว่าสุนัขตัวอื่น คนปีจอส่วนใหญ่เชื่อว่าตัวเองคิดถูกตลอด จึงเป็นคนมีทิฐิสูง ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความอยุติธรรมลำเอียงด้วยแล้ว คุณจะตราหน้าเขาว่าเป็นคนไม่ดีไว้ก่อน ทำให้หลายคนหัวเสียกับคุณมากๆ รับฟังความคิดคนอื่นบ้าง แล้วคุณจะเป็นคนน่ารักในสายตาชาวบ้านขึ้นเยอะ คุณเป็นคนติดเพื่อน เวลาได้เข้ากลุ่มจะร่าเริงแฮปปี้ แต่พออยู่คนเดียวชักจะเริ่มจ๋อยและขาดความมั่นใจ ยิ่งถ้าไม่มีอะไรให้ทำด้วยแล้ว คุณจะเสียศูนย์ถึงขั้นไปไม่เป็น เรื่องฐานะคงไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะด้วยความปรีชาสามารถและความคิดอ่านดีๆ คุณจะประสบความสำเร็จในงานและชีวิตส่วนตัวได้ไม่ยาก การยอมรับคนอื่นมากขึ้น จะทำให้มีขอบข่ายในวงงานที่กว้างขวางขึ้น และโอกาสในการสร้างความมั่งมีก็จะตามมาเอง สุนัขขี้เซา สำหรับผู้ที่เกิดปีพศ สองสี่แปดเก้า และพศสองห้าสี่ เก้า คุณมีชีวิตที่มั่นคง ปลอดภัยไว้ตัว และชอบใช้วิธีที่สุขสบายในมุมส่วนตัว บางครั้งอาจจะดูเรื่อยๆเปื่อยๆ จนดูเหมือนไม่ค่อยมีหัวคิดในสายตาคนรักและครอบครัว ชีวิตการทำงานของคุณในช่วงแรกๆ ก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ก็จะมีสักวันที่จำเป็นต้องสำแดงฝีมือให้โลกได้ประจักษ์ อย่าได้พอใจกับผลงานที่ผ่านมือไปได้ง่ายๆ ดวงคุณเกิดมาพร้อมกับวาสนาที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานอย่างมีความคิดเป็นขั้นตอน และมีกลเม็ดเด็ดพรายมากขึ้นอีกนิด ผู้คนก็จะแห่มาช่วยงานคุณเอง เรื่องเพื่อนฝูงนี่ต้องบอกว่าคุณ popular ในวงสังคมก็จริง แต่พอมีปัญหาเพื่อนหายหัวไปหมด ส่วนเรื่องความรัก คุณเป็นคนขี้เหงา ชอบเข้าสังคมก็จริง แต่พออยู่กับคนรัก ดันบอกอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ลองจัดการกับบุคลิกที่สับสนนี้ แล้วชีวิตคู่จะสดใสซาบซ่ากว่าเดิม สุนัขขึ้นภูเขา สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. สองห้าศูนย์หนึ่ง และพ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง คุณเป็นคนปีจอขนานแท้ เป็นคนมั่นใจ ชอบไปไหนมาไหนเป็นกลุ่ม เรื่องนิสัยใจคอหายห่วง เชื่อถือได้ สนิทใจ จงรักภักดีสุดๆ คุณปกป้องความถูกต้องยุติธรรม ไม่ค่อยหวั่นกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คิดว่าไม่ดีไม่งาม แม้ว่าจะมีเพื่อนฝูงและคนนิยมชมชอบในตัวคุณมากมาย ก็ไม่วายที่จะมีขาใหญ่ในวงการวางตัวเป็นปฏิปักษ์กับคุณ เป็นเพราะคุณไปเหยียบทับตาปลาของเขาให้บางครั้ง คุณก็รู้สึกลังเลและไม่ปลอดภัย จะมองว่าเป็นจุดอ่อนของคุณก็ได้ เรื่องอาชีพการงาน แม้คุณจะไม่ใช่คนเรียนเก่งระดับเกียรตินิยม แต่เป็นพวกได้คะแนนเพื่อนนิยม เกรดอาจจะไม่ดีแต่มีเพื่อนมาก คุณสามารถไต่เต้าถึงจุดที่เป็นความรุ่งเรืองทางวิชาชีพได้สบาย พอทำงานไปจนอายุมากเข้า คนที่คุณเคยอุปถัมภ์ค้ำชูไว้จะกลับมาตอบแทนความดีในที่สุด ในเรื่องคู่ชีวิต คุณกลับเป็นคนไม่กล้าพูดให้ตรงกับใจคิด เช่น บางคนอาจรู้ว่าชีวิตขาดอะไรไป แต่ก็ไม่กล้าขอให้ใครมาใช้ชีวิตร่วมกัน